สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับแอป Eye โฟร์ แล้วก็กล้อง Vstarcam นะครับ หลายท่านเจอปัญหาว่าตั้งค่าแล้วไม่แจ้งเตือน หรือว่าตั้งค่าแล้วไม่แจ้งเตือนในมือถือเครื่องหลัก แต่ไปแจ้งเตือนในมือถือเครื่องรองที่เราแชร์ให้นะครับ มาดูวิธีแก้ไข แล้วก็วิธีตั้งค่านะครับ สำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนของกล้อง Vstarcam ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาที่กล้องแต่ละตัวที่เราต้องการตั้งค่า แล้วก็เข้ามาที่เมนูรูปฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วคุณจะเห็นการตั้งค่าอยู่ สอง เมนูนะครับ เมนูแรกเอาเข้ามาตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะตั้งค่าเสียงนะครับ ว่าเสียงเตือนบนตัวกล้องดังแค่ไหน เพราะว่าบางทีเวลาเราตั้งค่าเนี่ย ก็จะมีเสียงเตือนดังที่ตัวกล้องเป็นเสียงหมาเห่าเหมือนที่ผมเลือกไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับออกไปไปที่เมนู เอ ไอ สัญญาณเตือนภัยตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ในการตั้งค่าเมนูนี้เราจะตั้งอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเมนูบนก็คือจับการเคลื่อนไหว แล้วก็ติดตามตรวจจับมนุษย์นะครับ ก็คือเขาจะหมุนตามคนนั่นเอง แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบให้อยู่นิ่งๆนะครับ จับที่มุมประตูอะไรประมาณนี้ แล้วก็กรอบร่างกายมนุษย์ ก็คือใส่กรอบด้วย เวลาคนเดินผ่านมานะครับ ประมาณนั้น แล้วตัวที่เราจะเลือกตั้งค่าก็คือประเภทการแจ้งเตือน ผมเป็นตรวจจับการเคลื่อนไหว แต่จริงๆมี สาม ปุ่มนะครับ ผมเลือกตัวนี้ แต่จริงๆถ้าจะเอาคนอย่างเดียวก็เข้าใจว่าตัวล่างนะครับ แล้ว sensitive ก็คือความไวแค่ไหน ความไวสูงสุดนะครับ แล้วก็จริงๆคุณสามารถเลือกได้สองอันนะ จะเป็นตรวจจับความเคลื่อนไหวเฉยๆก็ได้ หรือตรวจจับมนุษย์ก็ได้นะครับ ผมใส่เป็นตรวจจับขั้นสูงสุดนะ แล้วก็เลือกเป็นเสียงสุนัข กำหนดพื้นที่ไม่เลือกนะครับ ตัวนี้ก็พื้นที่ทั้งจอนะครับ แล้วก็ประเภทการแจ้งเตือนให้แจ้งเตือนแบบไหนในมือถือสำหรับการแจ้งเตือนบนมือถือ ผมจะให้มีเสียงแมวร้องนะครับ แล้วก็มีการส่งเมลด้วยประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นก็กลับออกมาครับ เสร็จแล้วเพียงเท่านี้แหละครับ กลับออกมาที่หน้าจอสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูโอเค มาแล้วครับ แค่การเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ก็จะมีแจ้งเตือนทั้งสองฝั่งนี่นะครับ ซึ่งที่ผมเจอตอนแรกของผมเนี่ยก็ไม่แจ้งเตือนเหมือนกัน วิธีแก้ไขนะครับ ก็คือให้ลบแอป Eye โฟร์ ออกจากมือถือไปเลย การลบแอป Eye โฟร์ ก็คือออกมาที่หน้าจอ Home ตัวนี้นะครับ กดค้างเอาไว้ แล้วก็ลบแอปแบบนี้เลย ลบไปเลยนะครับ โดยที่ห้ามไปลบกล้องนะ ลบแอปออกไปเลย แล้วเวลาที่เรา install แอปใหม่ แล้วเราล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้องที่ตั้งค่าเอาไว้ก็จะกลับมาหมด แล้วปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไข การแจ้งเตือนก็จะโผล่ขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ จริงๆก็การแจ้งเตือนอยู่ที่คุณตั้งเสียงเอาไว้ว่าจะให้เสียงของการแจ้งเตือนเป็นแบบไหน ผมตั้งเสียงเป็นตรึ้งขึ้นมา เขาก็จะตั้งเป็นเสียงตรึ้งตาม default ตามค่าตั้งต้นของมือถือนะครับ ถ้าเกิดจะให้เป็นเสียงเมื่อสักครู่อาจจะต้องไปเปลี่ยนสลับใหม่นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดใครตั้งค่าแล้วไม่เตือน ก็ให้ลบแอป Eye four ออก แล้วก็ install แอปใหม่ ล็อกอินด้วยอีเมลแล้วก็ password ของคุณ Account เดิมอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาก็จะถูกแก้ไขอย่างง่ายดายนะครับ ประมาณนี้ในการแจ้งเตือน ซึ่งคุณก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นก็ลบแอป แล้วก็กลับไปตั้งค่าใหม่ได้นะครับ มีง่ายๆเพียงเท่านี้ หลายๆคนก็เจอปัญหาก็ทักมาถามผมว่า เอ๊ะ จะแก้ยังไง ผมก็หามาสักพัก จนมาเจอของตัวเอง ทำยังก็ไม่หายนะครับ ง่ายสุดเลย ลองดูก็คือลบแอป Eye four ออกจากมือถือแล้วทำใหม่ ปรากฏว่าหายสนิทเลยกลับมาเป็นปกติอย่างที่เห็นนะครับ ก็แจ้งเตือนขึ้นมาทั้งสองเครื่องเลย แล้วมีเครื่องที่สามที่สี่ที่ผมแชร์กล้องให้ก็แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ มีวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ